ในช่วงที่สถานการณ์ในประเทศที่ดูจะกลับมาเข้าที่เข้าทาง หรืออยู่ในช่วงที่คลายล็อกดาวน์แบบนี้ แต่ก็คงจะต้องยอมรับว่าในหลาย ๆ สถานที่ก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวขึ้นมาอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่เศรษฐกิจก็ยังคงไม่ได้ดีเท่าที่ตัวมันควรจะเป็นเท่าไหร่นัก คนที่ขี้เบื่อไม่อยากอยู่บ้านและมีวันหยุดหนึ่งวันอันน้อยนิดแบบนี้อย่างพวกเรา ก็คงจะยังไม่มีวี่แววที่จะมีโอกาสได้ไป trekking หรือท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ที่ดูจะยังไม่เปิดอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ดูจะหมดหวังถ้าเทียบกับสถานการณ์ที่ประเทศเรากำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ แต่มันก็คงจะทำให้เราได้ตระหนักว่าตัวเราเองก็มีหน้าที่ที่จะรับผิดชอบต่อสังคม ในยามที่บ้านเรากำลังเผชิญสถานการณ์อันยากลำบากเช่นนี้ ซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงทำหน้าที่ของตัวเองกันมาไม่น้อยแล้ว เราเลยทำได้แค่ไปในสถานที่ใกล้ๆ ไม่ต้องพบปะกับผู้คนมากนัก เราจะได้ทำหน้าที่รับผิดชอบต่อสังคม และไม่ต้องไปเสี่ยงแพร่เชื้อให้กับมนุษย์ด้วยกันอีกด้วย วันนี้ผมเลยอยากพาทุกคนออกไป trekking สั้นๆอีกครั้งหนึ่งกับสถานที่ที่เขาว่ากันว่าเป็นเหมือนการเดินเล่นในสวนหลังบ้าน ซึ่งผมก็ได้แต่นั่งคิดเงียบๆในใจคนเดียว สวนหลังบ้านอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันครับว่ามันจะยากหรือง่ายแค่ไหน ผมเริ่มออกเดินทางอีกครั้งบนถนนสายปราจีนนครนายก ในยามบ่ายแก่ๆแบบนี้ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย คือการแวะหาอะไรอร่อยๆรองท้องระหว่างทางเสียก่อน ซึ่งผมเองก็รู้สึกโชคดี ที่ในเวลาที่ใกล้จะปิดตัวลงของร้านที่ดูแล้ว คนจะหลั่งกันมาอย่างไม่มีเวลาได้พักของพนักงานแบบนี้ แต่ก็ยังคงเหลืออะไรอร่อยๆไว้ให้คนที่ไม่ได้กินอะไรมาจากบ้านอย่างผม ได้เลือกกินอยู่บ้าง และเมื่อได้ลองชิมกับอาหารที่เขาว่ามาร้านนี้แล้วเราคงต้องสั่ง มันก็ทำให้ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพนักงานถึงไม่มีเวลาได้หยุดพักเลยตลอดทั้งวัน และดูจากคุณลุงเจ้าของร้าน ที่ดูจะเชื้อเชิญและชวนลูกค้าที่เข้ามายังร้าน คุยอยู่ตลอดเวลานั้น มันทำให้ผมอดคิดไม่ได้เลย ว่านั่นเป็นจุดขายของร้าน หรือในความเป็นจริงแล้ว เป็นพรสวรรค์ของตัวคุณลุงเองกันแน่ เพราะจากการพูดคุยกันเพียงเล็กน้อยระหว่างผมกับคุณลุง ทำให้ผมรู้ว่าความจริงแล้ว คุณลุงเองไม่ได้มีการศึกษาอะไรที่สูงมากมายกว่าคนทั่วไป แต่เป็นการที่เกิดจากความรู้สึกที่อยากจะทำอยากจะแบ่งปันความสุข ให้แก่ผู้ที่มาเยือนซะเป็นหลัก ซึ่งนั่นคงจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผมคิดว่า ความจริงแล้วคนเรานั้นเกิดมาพร้อมกับศักยภาพในเรื่องใดเรื่องหนึ่งกันทุกคน เพียงแต่เราอาจจะยังไม่เจอกับมัน และเมื่อเราเข้าสู่ระบบการศึกษาที่ดูแล้วมันจะไม่ตอบโจทย์สำหรับคนทุกคน จนพวกเราไม่น้อยหลงลืมกับศักยภาพหรือพรสวรรค์ของเราไป ผู้คนมากมาย คนที่มีความสามารถปราดเปรื่องกลับกลายเป็นคนที่ไร้ความสามารถ เพียงเพราะสิ่งที่เขาทำนั้น อาจไม่ได้รับการยอมรับในระบบหรือโรงเรียน ซึ่งวัดผลด้วยการสอบและใช้มาตรฐานเดียวกันกับทุกคน ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว คนทุกคนก็ไม่ได้เหมือนกัน และมีจุดมุ่งหมายของแต่ละคนนั้นแตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นการศึกษาที่แท้จริงคงจะเป็นการสอนให้ผู้เรียนนั้นเป็นอิสระ และใช้จุดแข็งของตัวเองสร้างสรรค์ผลงานให้โดดเด่น แตกต่างจากผู้อื่น เพื่อให้ทุกคนยืนอยู่ได้อย่างสง่างามในสังคม อยู่ได้โดยไม่ต้องก้มหัวให้ใคร เพียงแต่มีความสุขกับชีวิตของตัวเอง และยังสามารถแบ่งปันความสุขนั้นให้แก่คนรอบข้าง อย่างเช่นคุณลุงได้อีกด้วย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศสบายๆสไตล์ของชาวสวน มีปลาสวยน้ำใสให้ท่านได้ชมกันครับ ท่านผู้มีอุปการะคุณที่เคารพครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกะลางูเห่านั้นจะเปิดตั้งแต่สามโมงเช้า
และเมื่อท้องของเราอิ่ม quad biceps มันก็ดูจะมีแรงขึ้นมา มันกำลังจะบอกผมว่าให้ตรงไปยังสถานที่ที่จะไปได้แล้ว และเมื่อเรามาถึงยังทางเข้าของสถานที่ที่มีชื่อว่าเขาหล่น หรือชื่อเต็มๆคือเขาหล่นผจญภัย ที่ตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมือง จังหวัดนครนายก การเดินทางมาก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรครับ เพียงแค่พิมพ์คำว่าเขาหล่นใน Google Map เพียงแค่นี้ก็สามารถเดินทางมาได้อย่างง่ายดาย เขาหล่นเป็นสถานที่ที่คนที่ไม่เคยมาแบบผมภาพในหัวในตอนแรก ก็คงจะเป็นภูเขาเล็กๆ มีทางให้เดิน trekking ขึ้นไปชมวิว รับลมเย็นๆด้านบน หรือไม่ก็ชมพระอาทิตย์ตกยามเย็นได้ แต่เมื่อพอมาถึงภาพในหัวที่เราคิดไว้มันก็ดูจะเล็กน้อยไปซะเลย กับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า เราว่านี่มันไม่ใช่แค่การเดิน trekking ในสวนหลังบ้าน แต่นี่มันเป็นแหล่งรวม activity หลากหลายชนิดไว้ในที่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นการปีนเขาโรยตัว เดินป่า หรือแม้แต่คนที่ชอบอะไรที่มัน adventure สักหน่อยอย่าง downhill ก็สามารถที่จะมาปั่นได้ ซึ่งเราว่าสถานที่แห่งนี้มันก็คงจะไม่ใช่ที่เล็กๆแล้วนะ ใครที่มีเวลาว่างไม่เยอะแบบผม แต่อยากจะหากิจกรรมเล็กๆทำกับครอบครัว ผมว่าชื่อของสถานที่แห่งนี้ก็ดูจะไม่เลวซะเลย และเมื่อเรามาถึงยังทางเข้า ผมก็เห็นสะพานไม้ที่ดูแล้วน่าจะมีความยาวประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรได้ ผมเลยไม่รอช้าที่จะเดินเข้าไปดูว่าปลายทางนั้นมันจะไปจบที่ตรงไหน แต่เมื่อผมเดินมาถึงก็เหมือนกับจะเจอเจ้าถิ่นที่ดูจะรีบเข้ามาทักทายผมและนักท่องเที่ยวคนอื่นๆที่หมุนเวียนกันมายังสถานที่แห่งนี้ด้วยเช่นกัน และเมื่อผมเดินมาสุดทางของไม้ไผ่ ก็พบกับทางที่ดูเหมือนจะไม่ใช่ทางอีกครั้งและบนยอดนั้นก็เหมือนจะมีจุดชมวิวที่ตั้งอยู่เหนือภูเขา ซึ่งผมก็ได้แต่คิดในใจว่า นี่เราต้องสร้างทางให้ตัวเองของเราอีกแล้วสินะ และอากาศร้อนๆแบบนี้ผมก็ไม่รอช้าที่จะเอาหน้าขึ้นไปสัมผัสกับลมเย็นๆด้านบน และเมื่อผมมาถึงอย่างด้านบน ความรู้สึกหรือคำบอกเล่าจากที่เคยได้ยินมา ก็ดูจะไม่คุ้นเอาซะเลยกับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้า หรือที่เขาบอกกันว่าคำบอกเล่าจะไม่มีความหมายอะไรเลย หากเราไม่ได้มาสัมผัสมันด้วยตัวของเราเอง สำหรับผมมันก็ดูจะเป็นเรื่องจริงขึ้นมามากเลยทีเดียว เมื่อเราเลิกถามหาความสมบูรณ์แบบของการเดินทาง ความที่ทุกอย่างจะต้อง perfect ไปหมด เป็นไปตามแผนที่วางไว้เสมอ ซึ่งผมคิดว่านิยามเหล่านี้บางทีถ้ามันอยู่ถูกที่ถูกเวลามันก็คงเป็นเรื่องที่ดี แต่ในบางครั้งคนเราก็ไม่เห็นจะต้องให้สมองมานำหัวใจตลอดเวลาก็ได้ เพราะหากเราใช้สมองคิดอยู่ตลอดเวลา ไม่มีเวลาได้ทำตามเสียงของหัวใจตัวเองเลย ความสุขมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร บางทีคนเราไม่ต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อให้ตัวเองมีความสุขก็ได้ แค่ได้ทำประโยชน์เล็กๆน้อยๆให้คนอื่นบ้าง ออกไปสังสรรค์กับเพื่อนบ้าง ดูแลครอบครัวบ้าง อยู่กับตัวเองบ้าง แค่นี้มันก็เป็นการชาร์จพลังให้กับตัวเองได้แล้ว ถ้าเรามัวแต่เอาความทุกข์ไว้กับตัว ตกอยู่ในภวังค์เดิมๆ ท้ายที่สุดแล้วเราก็คงจะก้าวออกจากสิ่งนั้นไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะท้อแท้กับงาน หรือ depression จากโรคประจำตัว หรือสิ่งแวดล้อมที่เป็นอยู่ จนมันทำให้เราเริ่มมองเห็นโลกนี้แย่ลง และเป็นข้ออ้างในการหาความสุขให้ชีวิตของตัวเอง นั่นคงไม่ใช่สิ่งที่ดีสักเท่าไหร่เลย เพราะในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ว่าจะที่ใดของโลก คงจะมีผู้คนที่ปะปนกันไปอย่างมากมาย เป็นสังคมการใช้ชีวิตที่ต้องอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะคนหรือสัตว์ต่างก็ต้องพึ่งพากันและกัน ถนนที่เต็มไปด้วยรถที่สัญจรกันไปมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าจะที่ใดของโลกเรา แต่หากเรามองให้ลึกลงไปอีกสักหน่อย รถทุกคันบนโลกก็อาจจะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อแตกต่างกันไป มีทั้งรถที่ดี รถที่สวย รถที่บุบ หรือบางทีมันอาจจะมีร่องรอยจากประสบการณ์บ้าง แต่รถทุกคันมันก็ยังคงทำหน้าที่ของมันต่อไป นั่นคือการไปยังให้ถึงจุดหมายของตัวเอง มนุษย์เรานั้นต่างก็มีทั้งร้ายและดีปะปนกันไปในโลกของความเป็นจริง แต่สุดท้ายคนเราต่างก็มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองกันทั้งนั้น บางทีเราทุกคนอาจจะไม่ได้ต้องการมีความสมบูรณ์แบบเพื่อที่จะมีความสุข แต่เราอาจจะมีความสุขได้จากการนั่งรถบุบๆที่เรายอมรับร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อนหรือคนที่เรารัก และนั่นมันก็ยังพาเราเคลื่อนที่ไปยังจุดหมายของชีวิต และมีความสุขไปด้วยกันได้อีกด้วย ซึ่งผมว่ามนุษย์เรานั้นมีความรักความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเป็นพื้นฐานโดยธรรมชาติอยู่แล้ว แต่มันคงจะมีปัจจัยที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละคน ปัจจัยที่อาจจะทำร้ายจิตใจของเราจากคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานหรือสังคมที่เรายืนอยู่ เราคงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเรื่องเหล่านี้ มันคงมีอยู่จริงๆ และนั่นมันทำให้คนคนหนึ่งเกิดกระบวนการที่เรียกว่าการปกป้องตัวเองขึ้นมา ซึ่งผมเองก็เชื่อว่าคนที่เคยเจออะไรเหล่านี้ก็น่าจะเข้าใจได้ดี แต่ผมว่าสังคมมันจะน่าอยู่ขึ้นมากกว่านี้ไหม หากเรามองข้ามในความบกพร่องของแต่ละคนออกไป และยอมรับซึ่งกันและกัน ให้เกียรติกันและกัน ในแบบที่มนุษย์คนหนึ่งควรจะเป็น หากเป็นเช่นนั้นกันได้ทุกคน คนเราคงจะมีความจริงใจต่อกันเพิ่มมากขึ้น และสังคมที่เราอยู่ในทุกๆวันนั้น มันคงจะเป็นสังคมที่น่าอยู่ขึ้นมากไม่น้อยเลย ก็คงจะอย่างที่เขาบอกกันนั่นแหละครับผมว่าโลกมันจะสดใสหรือหมองหม่น บางทีมันไม่ได้อยู่ที่ตัวมันหรอก แต่มันอยู่ที่เราเลือกจะมองมันจากมุมไหนต่างหาก One Day Trip กับเวลาน้อยนิดของผม คงจะหมดลงเท่านี้ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ